โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมนักเนต้าหนึ่งสองห้านะฮะ วันนี้ไม่ได้มาขับรถหรือไม่มาเล่น พี บี หรือเฮียอะไรทั้งนั้นฮะ วันนี้ผมผมก็จะมาเล่นเกมอ่า Sweet Bonanza นะผมนะ อ่าก็มาเล่นเพื่อแบบ ให้ทุกคนดูไงว่าแบบพวกอ่าคนที่แบบ เขาโปรโมทกันใน YouTube ว่าเออมันแตกตรงแตกดีอะไรยังไงนะก็ เนี่ยเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะว่า มันอะไรยังไงได้จริงไหมนะซึ่ง เว็บที่ผมเล่นก็ไม่บอกก็แล้วกันนะเพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ นะเห็นเงินมีเป็นแสนขนาดนี้ เป็นเงินทดลองเล่นนะไม่ใช่เงินจริงๆเราจะมาทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะผมว่ามันจะ ได้ดีไหมอะไรยังไงอ่าอย่างเช่นสมมติว่านี่ในกรณีทุกคนมีเงินแค่ หนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ยมีแค่หนึ่งร้อยนะนี่ร้อยห้าสิบห้านี่ไป นะตีไปหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับมา เอาว่าเอาว่ามีร้อยห้าห้าก็ได้นะสมมติว่าคุณมีหมดบัญชีแล้วมีร้อยห้าสิบห้าบาทนะ เราจะมาเล่น นะผม ว่ามันจะได้ อะไรยังไงไหมนะในแบบงบคนทุนน้อยนะ มา เรามาลองเลยดีกว่านะผมเล่นบิดครั้งละเท่าไหร่วันนี้ ศูนย์จุดสองห้า หรือยี่สิบห้าสตางค์นะ มามาดูกัน ผมซื้อเป็นสปินไปเลยนะ เออ คูณสามนี่ว่าอู้หูคูณยี่สิบแปดเลยฮะรอบแรก ได้มาแค่ <laughs> สองบาท นะฮะ ตัวคูณน้อยไป ไม่ใช่ตัวคูณน้อยตังน้อย เราได้มาแล้วนะสามบาทนะจากเงินยี่สิบบาทที่เราได้ไป นะครับ ดู โอ้โห คูณห้าสิบครับผม ได้เท่าไหร่หกบาท คูณเยอะนะเว้ยแต่ตัวคูณมันได้น้อย คูณหกไป ได้มาอีกหนึ่งบาท คูณสิบเอ็ดนะฮะ <laughs> โอ้โหสามบาท เราซื้อไปยี่สิบบาท กับอีกสองรอบสุดท้ายฮะโอ้โห ตัวคูณตัวคูณตัวคูณต้องมาแล้ว โอ้โหคูณหกเองจะบ้าตายโอ้โห นี่แหละคูณยี่สิบเอ็ด สิบสี่บาทครับผมเอาเราได้มาแล้วนะแปดบาท ยังไงยังไงตัวคูณตัวคูณโอ้ไม่ได้ <coughs> โอ้ยต้องขออภัยด้วยนะพอดีเป็นไข้นะฮะไม่ใช่เป็นไข้ดิเป็นเจ็บคอนะฮะไอ <coughs> มามา อย่าสนใจอาการผมเลยนะ มา เราตาแรกเราได้มาที่ คือเรากดไป ยี่สิบ บาท เราได้มาแค่ เก้าจุดสองห้า บาทนะครับผม เก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ นะ มา เอาไปอีกนะครับผม เนี่ย เรามีตังค์อยู่หนึ่งร้อยเนี่ย แล้วมันจะได้ อะไรยังไงไหม มาที่รอบแรกครับผม วืดไปไม่มึง รอบสองก็วืดครับ รอบสามได้กล้วยนะฮะ อย่างเดียว โอ้โห เกลือครับรอบนี้ไม่ต้องสืบ โอ้คูณยี่สิบห้าว่ะ ตัวคูณต้องเยอะแล้วจังหวะนี้ มาสิ แตงโมครับผม สาลี่ ไม่รู้หรือเปล่าเขาเรียกว่าสาลี่ไหมยังไง คูณยี่สิบเจ็ดไปครับผม สิบห้าบาทครับผม <coughs> ได้ฟรีค่าสปินนะฮะ มามามา ป่วยขนาดไหนก็ต้องมาอัดคลิปอันนี้ไม่มีคลิปจะลง <laughs> รถก็ไม่ได้ขับนะฮะ อยากหากล้องติดหมวกอยู่ นะ ใจดีก็โดเนทให้กันหน่อยนะครับผม ลิงก์ด้านล่างนะ โอ้โห วืดครับผม วืด อือหือ อือหือ ตัวคูณไปไหนวะ โอ้ย ตาย ตาย กู กูตาย <laughs> กูตายก่อนในวันนี้นะ อัดคลิป ตัวคูณไปไหนเนี่ย อ๋อ เห็นไหม คูณแปด ตายก่อนกู กูว่าเนี่ย <laughs> ไม่สบาย ต้องขอโทษด้วย อือหือ พลาดคูณยี่สิบไปอีก รอบนี้ได้มาอีกสองบาทนะครับ อือหือ อือหือ โอ้ ไม่ได้ <coughs> กูว่ากูตายก่อนในวันนี้ ไอตายนะฮะ อ่า เราได้มาเมื่อกี้นะ สองบาทกว่าๆ มา จัดต่อ มา ดูกันนะผมรอบแรกจะเป็นยังไง กดไปเลย อือหือ คูณสิบแปด แค่เนี้ย สามบาท <coughs> โอ้ คุณตายก่อนพอดี ยิ่งพูดยิ่งแบบ โอ้โห คูณห้าสิบ โอ้โห ยี่สิบหกบาท กดสามรอบได้มาสามรอบเลยเว้ย <coughs> อือหือ อืม กล้วยอีกครับผม ไอเยลลี่แล้วก็องุ่นนะฮะ คูณห้าเนี่ยนะ ผมมากดสำหรับคนทุนน้อยให้ดูนะฮะ <coughs> แล้วก็กูตายนะกูกูไอตายก่อนนะ คลิปนี้อาจจะไอเยอะหน่อยต้องขอโทษด้วยนะ โอ้บวกห้าสปินนะฟรี โอ้คูณโคตรเยอะพลาด แอปเปิล คูณแปด จัดไปอีกห้าบาทนะผม อืมคูณสิบห้าว่าไปคูณสิบสอง ต้องได้แล้ว องุ่น กล้วยโอ้โหเยลลี่ม่วงโอ้ไม่ได้เยลลี่นี้ไม่ได้นะไม่ถึงแปดได้มาอีกสิบบาท โอ้โหได้มาสามสิบสองบาทแล้วเว้ยตานี้ โอเคนะฮะ <coughs> กูตายก่อนพอดีนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราได้มาแล้วสี่สิบสามบาทนะครับผม นะตอนแรกมีอยู่หนึ่งห้าห้านะเว้ย นะเราจะเอาให้มันเป็นสองร้อยดีกว่านะ เอาให้ดูว่า คือเรามาเล่นประกอบการตัดสินใจเอาเน็ต เอาเน็ตหาย เฮ้ย อ๋อนี่ไงมาแล้ว <laughs> เน็ตช้านะเน็ตช้าต้องขอโทษด้วย มาสิบสปินนะฮะผมต้องถึงสองร้อยแล้วรอบนี้นะ วืดไปครับ รอบสองวืดไปอีก อือหือ อือหือเกลือแล้วมึง <laughs> ยิ้มแห้งไงจังหวะนี้ ห้าสิบสตางค์อยู่นะ โอ้โห รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ มา เรียบร้อยมึงเอ้ยหนึ่งบาทยี่สิบสามสตางค์ <laughs> อะไรเนี่ย มาได้ด้านนอกอีกนะมามาต่อต่อต่อ ต้องถึงอยู่วะ สองร้อยนะฮะ ถ้าเป็นสองร้อยเท่ากับว่าเราได้มาห้าสิบบาทนะ ด้วยงบหนึ่งร้อยบาทนะ โอ้คูณห้าสิบครับวืดไป ตอนนี้ ก็คือเหมือนเราได้มาสิบบาทใช่ไหมเอ้ยห้าบาทสิเพราะว่าตอนแรกเรามี ร้อยห้าห้านะฮะ แต่ว่าเราบอกว่าเราจะเล่นแค่ทุนหนึ่งร้อยนะครับโอ้โหแตกเยอะอยู่นะแต่ว่าคูณโอ้ได้มาเจ็ดบาท มาแตงโม หมดแล้ว โหคูณสิบ แปด กับอีกหกอีก โอ้โห <coughs> เป็นยี่สิบสี่นะ จบเกมได้มาเก้าบาท อือหือ อือหือ โอ้โห ออกมาหน้าเกมเยอะแยะเลยมึง หนึ่งสอง โอ้ย อีกตัวเดียวเอง ตอนนี้เรามี เราเท่ากับว่าเราได้มาสิบห้าบาทนะฮะ งั้นเราจะลองกดหมดเลยดีกว่า แล้วว่าสมมติว่าผมมีเป็นแบบร้อยยี่สิบบาทก็แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะกดได้หรือเปล่านะ ลองดู อ่า สมมติว่าผมมีร้อยยี่สิบก็แล้วกันนะฮะ มา ผมจะกดตาเดียวหมดเลย ว่ามันจะได้หรือไม่นะฮะ ถ้าสมมติว่าแบบ คุณท้อแล้วแบบกดตาละยี่สิบนานเกินไป เราฝากมาร้อยหนึ่งอะ เราเอาครั้งเดียวให้หมดเลยนะฮะ เนี่ย มาดูกัน สิบสปินสุดท้ายผมมา วืดไปครับ วืดไปครับ เกลือแล้วมึง บ๊ายบายจ้ะ ก็ทำเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเล่นนะ ของท่านผู้ชมนะ เผื่อไปเจอเขาโปรโมทมาเว็บนู่นดีเว็บนั่นดีนะฮะ ลองดู โอ้โห รอบสุดท้ายครับมึง หายไปเรียบร้อยผมร้อยยี่สิบบาทนะฮะ ได้มาแปดบาทนะครับ <laughs> แจ๋วไหมมึง มาแปดบาทดูนี่หมุนอะไรได้แปดบาทเนี่ย มาดูซิแปดบาทเนี่ย <coughs> อือหือ หมดครับผม หมดทุกบาทแล้วนะตอนนี้ นี่แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมนะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเล่นของท่านผู้ชมนะ เผื่อ ใครอยากไปเล่นยังไงนะ เห็นคนอื่นโปรโมทมานู่นนั่นนี่บอกว่ามันได้ตังค์ดี อะไรยังไงนะ ก็ เนี่ยแหละทำให้ดูแล้วนะกรณีแบบ พวกสำหรับคนแบบงบน้อยนะ แบบฝากเข้าร้อยหนึ่งแล้ว แล้วมาหมุนเล่นอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยกันนะ เออ ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะ แหม ไม่ได้พูดนานนะ <laughs> ก็อาจจะผิดผิดถูกถูกนะก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ไอเยอะมากวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะผมไม่สบายนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็แล้วกันนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โดเนทให้หน่อยนะฮะ เห็นเงินเป็นแสนที่มันเงินทดลองเล่นไม่ใช่เงินกูจริงๆนะวะ เออ อยากได้กล้องติดหมวกครับ จะได้ทำคลิปขับรถไง ทำคลิปแบบอยู่หน้าคอมนี้เดี๋ยวเบื่อกันนะครับ ผมอยากทำคลิปแนวขับรถไง เออ แต่ไม่มีตังค์อะครับ ซื้อกล้องนะ ก็โดเนทให้กันหน่อยนะครับผม ลิงก์โดเนทหรือเลขที่บัญชีอะไรก็อยู่ด้านล่าง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับพี่
Forget about your friends, they don't care where we go. It's the end with a house in a crowd of people. I got